เหตุเพลิงไหม้โกดังสินค้าออนไลน์ที่สมุทรสาคร ควบคุมได้ในเวลา สอง ชั่วโมง เหตุการณ์เพลิงไหม้ที่น่าสนใจและเป็นกระแสในชุมชน เมื่อวันที่ สิบหก พฤศจิกายน เวลา สิบห้านาฬิกาสามสิบนาทีที่บริษัทยูเมโลจิสติกส์จำกัด ซึ่งตั้งอยู่บนเนื้อที่ประมาณหนึ่งไร่ พบเหตุเพลิงไหม้โกดังเก็บสินค้าและกระจ่างเป็นความรุนแรง ทำให้เจ้าหน้าที่ต้องรวมตัวกันเข้าระงับเหตุ เจ้าหน้าที่ตำรวจรวมถึงหน่วยงานที่เกี่ยวข้องร่วมกันกันดับเพลิงที่กำลังลุกไหม้อย่างรุนแรง ซึ่งได้ใช้เวลาประมาณ สอง ชั่วโมงกว่าๆกัน จึงสามารถควบคุมเพลิงไว้ในวงจำกัดได้สิ่งที่น่าสนใจคือทำไมเพลิงไหม้ก็สามารถควบคุมได้แต่ความเสียหายก็ยิ่งใหญ่โต โกดังสินค้าที่เก็บอุปกรณ์ไฟฟ้าหม้อทอดไร้น้ำมันพัดลมแอร์และสินค้าออนไลน์ต่างๆถูกไฟไหม้จนเหลือเพียงโครงสร้างเท่านั้น และนี่คือสิ่งที่ส่วนใหญ่คนมักพลาดการสอบสวนเบื้องต้นเปิดเผยว่าภายในโกดังมีอุปกรณ์หลายอย่างจากผู้จัดการบริษัทที่ระบุว่ามีเครื่องใช้ไฟฟ้าหม้อทอดไร้น้ำมันพัดลมแอร์และสินค้าเกี่ยวกับเฟอร์นิเจอร์ซึ่งเป็นสินค้าที่นำเข้ามาเพื่อจำหน่ายออนไลน์ทั้งนี้โกดังมีสามชั้นและมีพนักงานมากกว่าสิบคนในวันเกิดเหตุ แต่ที่น่าสนใจคือทำไมเพลิงไหม้ก็สามารถควบคุมได้แต่ความเสียหายก็ยิ่งใหญ่โต ความเสียหายมหาศาลนี้เกิดจากสาเหตุใด ความเสียหายจะสูงถึงเท่าไหร่ ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจจะต้องสอบถามพนักงานและตรวจสอบหลักฐานเพิ่มเติม เพื่อหาสาเหตุแท้จริงของเหตุการณ์นี้ และนี่คือส่วนที่น่าสนใจการสอบสวนเบื้องต้นอาจไม่เพียงพอมีหรือไม่ที่จะมีการสอบสวนเพิ่มเติม หรือการตรวจสอบอย่างละเอียด ความเสียหายที่เกิดขึ้นนี้อาจเป็นเพราะข้อผิดพลาดในการจัดการสินค้าหรือไม่ หรือมีสาเหตุอื่นๆ ที่น่าสนใจ คุณคิดว่าอย่างไร แบ่งปันความคิดเห็นของคุณในส่วนแสดงความคิดเห็นเลย